บ ขอให้ปังๆทุกคนเด้อขอบพระคุณนะครับผมองค์กรเสียงวิหกขอบพระคุณนะครับอาจารย์เนตีเช่าเซ็ก เนตีเช็คดาวนะครับผม สวัสดีครับผม พี่น้องที่หมอลำพี่น้องชีวิตแดนเซอร์นะครับผม อยู่ใต้เวทีแบบนี้นะครับผมนี้พี่น้อง น้ำนางลานน้ำโค้งเลยพี่น้องเป็นที่อยู่ที่อาศัยของ น้องๆแดนเซอร์นะครับผมหนาหนาวกับยูดีดีพี่น้องหนาห้อนนี่กาอยู่ดีนิดนึงก็หนาฝนอยู่บนได้พี่น้อง หน้าฝนอยู่ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า หนึ่งละ คนห้ามพี่น้องคนแต่คนห้ามใจห่างอยู่ไหนนี่เป็นใต้เวทีนะครับผมซีหายดีแล้วนะครับครับผม ซื้อหมอไปแล้วล่อค่ะเจอกันนะครับผมเจอกันในพรุ่งนี้นะครับผม ไลฟ์สดกลุ่มปิดมืออื่นด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองจองตั๋วนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเสียงวิหกปีห้าไลฟ์ อี พี ที่ สามสิบแปดนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทมือเฮาอยู่ที่ อาสวัสดีเจออมเด้อจ้า สวัสดีอาจารย์อ้อมนะจ้าเดี๋ยวพ่อเบิ่งอาจารย์น้องตีก่อนจ้าอาจารย์อ้อม พระเอกเบนขึ้นหน้าเศร้าเสียงแถน้องวันนี้พระเอกเบนสีเศร้าเสียง เพลงไม่น้องตาโต อันนี้อาจารย์ดีนะครับผมมันเบตันน้อยพี่น้อง ก็เห็นลูกเสกโนสวัสดีลูกเบิร์ดมาๆนะครับขอบพระคุณนะครับผมอันนี้แล้วพี่น้องอาจารย์น้องตีเฮากำลังรอเช็คระบบเช่าเสียงนะพี่น้องเด้อ นี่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  กำลังรอเช็คเสียงนะครับผม หายดีแล้วหรือลูกไม่แชร์ให้แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณพี่น้องทางบ้านสุขุมสุขนกันแล้วกันนะครับ กำลังรอ sound check นะครับผมกำลังรอเศร้าเสียงดนตรีพี่น้อง อาจารย์ดนตรีเฮ้านะครับผมจากเสียงหกแบรนด์นะครับผม ไม่มองไปแล้ว ไม่มองไปแล้วตอนนี้ กลับมาพระเอกเบียนอีกแล้วพี่น้องไม่มองไปนะครับผมทามานั่งทา สวัสดีครับผมวันนี้มานั่งถามพระเอกแม็กกำลังจะร้องเพลงสู่พี่น้องฟังครับ ครับ โอ้ อยากเห็นเมื่อก่อนครับครับผมนี่พี่น้อง รอจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวฟังเพลงม้วนๆจากพระเอกเบนศุกลวัฒน์ครับผมตอนนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีเฮ้าพี่น้องคนเต็มเดินแล้วพี่น้อง คนเยอะมากป้าดโกคนเบิงหลายแห้งคนเบิงหลายแห้งพี่น้อง งานฟรีเด้อวัดใหม่หนองบัวรีนะจ๊ะผมบ้านขนากตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับผม พบกับสุดยอดคอนเสิร์ตและเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับผมการแสดงไฟแสงสีนี่พี่น้องบ่ต้องบอกพี่น้องบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องอลังการยิ่งใหญ่สมซาสมลือพี่น้องสิบบาทซาหาบานลือนะครับผมเจ้าภาพเส้นสัญญาจ้างต่อสองปีสามปีสี่ปีห้าปีซ้อมพี่น้องแต่สออนไลน์พี่น้อง ฝากด้วยครับผมหมอลำฤดูกาลหน้านะครับผมปีหกแปดหกเก้านะครับผมหมอลำอลังการโชว์นะจ๊ะ อยากเห็นหน้าแซกโซโฟนจังค่ะแอดได้เลยครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปครับผมเดี๋ยวแอดมินพาไปนะครับเด้อ นี่พี่น้อง เดี๋ยวกำลังเดินไปนะครับ อาจารย์โนตีเขากำลังล่อเช่าเสียงอยู่พี่น้อง กำลังล่อเช่าระบบเสียงอยู่ครับผมตอนนี้เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งอาจารย์โนตีครับผมพี่น้อง แซกมาครับผมนี่เดี๋ยวครับผม นี่ครับผมนี่ครับผม มีคนถามหาครับผมทักทายนะครับนี่พี่น้อง อันนี้ก็มีคนถามหากันนะครับ อันนี้ อันนี้ก็มีคนถามหากันนะครับผมนี่นี่พี่น้อง กำลังจะเช้านะครับผมกำลังจะเช้าพี่น้อง นี่ นี่ น้องเป็นมาแล้วพี่น้อง รอแท้ครับ บอกเล่าสาวเพชรบุรีคิดถึงโอเคครับผมเดี๋ยวบอกให้นะครับ
เจ้าของเสนอนา หมดหนทางให้เจ้ากลับคืนมา ได้ยินข่าวว่าเขาทิ้งเจ้า ไปการวิวาเป็นไม้ คนเขานินทา จำได้บ่ ที่อาย เมา หากว่าเมื่อใดเขา มา อย่าไป มันมาตอน เศร้า มาเรื่องใหม่
เพลงใหม่น้องตาโตนะครับผมเมื่อนี้น้องเบสสุกลวัฒน์เอามาเศร้าเสียงเพลงพี่น้อง โอ้ยเนี่ยนะ เสียงดีมากพี่น้องว่าแม่ต้นฉบับมาเองพี่น้อง น้องเบสสุกลวัฒน์นะครับผมเพลงใหม่น้องตาโตมื่อนี้น้องเบสเอามา cover นะครับผมเอามาเศร้าลองไม้พี่น้องด้านหน้าไปที่พี่น้องในไลฟ์สดได้ฟังได้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ อีกเจ้ารอบอะไรติ อีกเจ้ารอบอะไรติ น้องตาเบีย ร้อง